ว้าวคุณแจ๊ดใช่ไหมคุณแจ๊ด คุณแจ็คกี้ชานโอ้โห ชื่อนี้มันชื่อฮ่องกงนะแจ็คกี้ชานชานมีลงครับว่าชานชาน ขอวิธีรักษาน้ำในหูไม่เท่ากันหน่อยครับอยากหายแล้วจ้า รักษาน้ำในหู น้ำที่ไหนมันจะมาอยู่ในหูเนี่ยกับลุงนะ <laughs> นะ พอรับได้กันแล้วกันเหมือนกับคำว่าลูกลอยก็ว่าได้รู้จักคำว่าไอ้เครื่องวัดระดับพวกช่างเขาทำไหมครับช่างไม้เขาทำเครื่องวัดระดับ แล้วมันอยู่ในหูชั้นในนะครับตรงนี้คืออะไร คือจับ balance ของการทรงตัวนั่นเองครับผม ถ้าบอกว่าน้ำในหูนะ ลุงจะบอกว่าเป็นเซ็นเซอร์ของไฟฟ้านะ ลุงจะบอกเป็นเซ็นเซอร์ของไฟฟ้าสถิตนะครับระหว่างหูซ้ายหูขวาที่มันต้องอยู่ในแนวเดียวกันอย่างเงี้ยอยู่เส้นตรงกันอย่างเงี้ยผิดก็ไม่ได้นะครับแล้วเวลามันจะไปไหนมันก็จะมีคันจัด balance ของมันโดย automatic มันเดินไม่เซเดินตรงนี่คือใช่คนที่เดินเซนู่นนี่นั่นก็แปลว่า ไอเซ็นเซอร์ของไฟฟ้าหูทั้งสองข้างมันไม่เท่ากันหรือว่ามัน spark กันเนี่ยมัน overlap กันเนี่ยนึกออกไหมครับผมทำมืออย่างนี้พอได้ไหมครับเนี่ยหน้าจอเนี่ย นั่นในหูเราสองข้างเนี่ยครับ เซ็นเซอร์คือไฟฟ้าใช้ไฟฟ้ามัน เนี่ยมันเวลาเราเอียงไงมันไม่ตรงกัน มันไปด้วยกันไม่ได้อ่ะโอเคไหมครับมันก็เลยเวียนหัวเวียนเฮดไปโอเคไหมครับนั่นไปหาเขาเขาบอกว่าน้ำในหูไม่เท่ากันงั้นทำให้มันเท่ากันสิเร็วเห็นไหม เห็นไหม ก็ต้องเล่นลูกนี่แหละครับ เอาทำให้มันเท่ากันดูสิทำไง ราคาเท่าไหร่ เมื่อไหร่มันจะเท่ากันทำสัญญากล้าไหมล่ะไม่มีทาง อย่ามานั่งขี้คุยอ่ะโอเคไหมครับนะการแพทย์ที่ว่าแน่ๆอย่ามานั่งขี้คุยอีกหน่อยจะมีสัญญาให้รู้ไว้ มันไม่ไหวนะครับเพราะมันเปลืองก็เปลือง รับชอบอย่างเดียวรับผิดไม่มีนะมันไม่ยุติธรรมสำหรับมนุษย์โลกโอเคไหมนี่กำลังพูดถึงโครงสร้างของโลกนะไม่ใช่โครงสร้างของบ้านเรานะครับ หรือถ้าหากบ้านเรารับฟังหน่อยก็ดีเหมือนกันอ่ะไปนู่นซะเนี่ย <laughs> ลง กินแตนนี่หว่าอ้าว เพราะฉะนั้นการที่ทำให้น้ำในหัวเขาว่านะครับสำหรับลุงนะมาจับหัวแต่เดียวครับเพราะว่าลุงปรับไฟฟ้าให้เสร็จแล้วมันก็จะไม่เวียนหัวเวียนเฮดนะครับไม่อยากจะอ้วกอยากเอิกโอเคไหมครับเพราะฉะนั้น พอเวลาทำเสร็จปุ๊บมันก็ไม่อ้วกไม่อาเจียนนั่นเองครับเรื่องของหูนะบ้านก็ไม่หมุนไปไหนมันก็ได้ทุกเมื่อตีลังกาก็ยังไหวเลยประมาณนะครับนะนั่นคือระบบไฟฟ้าทั้งสิ้นครับผมโอเคนะหวังว่าคุณ แจ็คกี้ชานคงจะเข้าใจภาษาลุงนะจ๊ะจบข่าวครับผม